วันนี้เราจะคุยเรื่องซึ่งเป็นประโยชน์อันมหาศาลนี้แต่คนส่วนใหญ่จะมองข้ามไปและคนส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจเรื่องของสติและสมาธิดี
ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามอาจารย์ย้อนกลับไปอดีตก่อนเลย อาจารย์ได้มาสนใจจุดกำเนิดของเรื่องราวเหล่านี้สนใจเรื่องสมาธิเรื่องอย่างนี้เพราะอะไรฮะอาจารย์
เพราะมีความทุกข์ค่ะทุกข์มากๆทุกข์อกหักอ่ะบอกเลย
ครับ ทุกอกหักอ๋ออาจารย์เคยอกหัก
อกหักค่ะ เคยอกหักค่ะทีนี้
ครับ
ก่อนที่จะเกิดความทุกข์แรงๆอันนี้เป็นเรียกว่าทุกข์ที่สุดในชีวิตครั้งนั้นน่ะนะคะ ก่อนหน้านั้นสัก 3-4 ปีเคยอ่านหนังสือของท่านติชนัทฮันซึ่งเป็นพระภิกษุเวียดนามท่านเขียนเรื่องกุญแจเซนปาฏิหาริย์แห่งการตื่นอยู่เสมอจะเป็นแนวการ เจริญสติปัฏฐานน่ะทำสติใช่ไหมคะก็ประทับใจแต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติหรอกไม่ได้นำมาปฏิบัติเพราะคิดว่าอ่านแล้วก็สนใจไว้เท่านั้นเองแต่พอมีความทุกข์น่ะคงจะมีบุญอยู่นะคะไอ้ความประทับใจที่มันบันทึกเอาไว้ในจิตใต้สำนึกอ่ะมันขึ้นมาช่วยเราเหมือนมีเสียงกระซิบบอกว่าไปทำสมาธิแบบพระเซนนี่แหละแล้วจะหายทุกข์
อาจารย์พูดตรงนี้ผมขนลุกเลยคำว่าเหมือนมีเสียงกระซิบอาจารย์มันจะเกิดงี้ขึ้นกับทุกคนไหมมนุษย์เราจะมีเหมือนมีเสียงกระซิบอย่างนี้ทุกคนไหมอาจารย์
มันก็แล้วแต่พลังจิตความแรงของพลังที่มันสะสมเอาไว้เพราะว่าธรรมชาติของจิตนะมันเป็นตัวบันทึกนะคะอันนี้การบันทึกความประทับใจนะถ้าไม่รุนแรงมันก็ไม่ขึ้นมากระซิบไม่ขึ้นมาเตือนแต่ตอนนั้นนะเราไม่ได้สังเกตหรอกว่ามันเป็นความประทับใจที่แรงขนาดที่ว่า4
ครับ
ปีผ่านไปแล้วในท่ามกลางความทุกข์อ่ะเขาขึ้นมาเตือนได้
เขามาเตือนว่าให้นั่งสมาธิสิ
ให้ทำสมาธิแล้วจะหายทุกข์
ทั้งที่อาจารย์ไม่เคยทำเลย
ไม่เคยเลย
ทุกเรื่องอกหักนี่มันทุกหนักนะครับอาจารย์
ทุกข์หนักค่ะเกิดมาไม่เคยทุกข์ขนาดนั้นเพราะว่าใช้ชีวิตแบบสบายๆเป็นคนที่ร่าเริงอารมณ์ดี
แล้วนึกว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตรักได้แต่มันไม่ประสบ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่
อาจารย์นะพออาจารย์จะเข้ามานั่งทำสมาธิอาจารย์ไม่มีครูไม่มีความรู้ไม่มีอะไรอาจารย์ทำจากไหน
ออกก็ไปหาครูค่ะไปหาครูอาจารย์ท่านแรกคือคุณยายชีสะอาดเกษมสันต์ท่านอยู่ที่วัดน้อยนพคุณแถวราชวัตรนี่แหละ
ครับ ไปบอกท่านว่า
ไปเรียนท่านว่าอยากจะมานั่งจะมาฝึกสมาธิ
ครับ
คือพี่สาวเนี่ยรู้จักกับคุณยายอยู่แล้วพอบอกกับพี่ว่าอยากจะทำสมาธิพี่สาวก็พามาหาก็ไปฝึกกับท่านอาทิตย์ละครั้ง
ทำยังไงครับ
ท่านก็สอนให้นั่งดูลมหายใจพุทโธ เนี่ยท่านก็ปูพื้นฐานแค่นี้
อาจารย์ครับตรงนี้ท่านผู้ชมได้ยินเหมือนกันทุกคนแล้วก็จะได้ยินซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
คำนี้ได้ยินทุกคนคือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธและดูลมหายใจ
ใช่ใช่ ใช่
อาจารย์ครับขอความชัดเจนอย่างนี้ดูอะไรครับอาจารย์
คือถ้าว่าโดยหลักการนะคะ ไม่จำเป็นต้องดูลมหายใจไม่จำเป็นต้องพุทโธ
ครับ ครับ
พุทโธหรือลมหายใจเนี่ยเป็นเพียงทุ่นให้จิตเกาะถ้าจิตของเราไม่มีพลังเนี่ย
เป็นทุ่นให้จิตเกาะ
ทุ่นให้จิตเกาะถ้าจิตเราไม่มีพลังเนี่ย มันจะซัดสายเพราะนั้นเราก็มีอุบายหาอะไรโดยเฉพาะที่เขาชอบ
ครับ
ถ้าเราไม่ชอบพุทโธเราไม่เอาพุทโธก็ได้อย่างเด็กที่อบรมเนี่ยบอกนักเรียนไม่ชอบพุทโธไม่เป็นไรเขาชอบใช้พ่อแม่
ครับ อ๋อ
หายใจเข้าพ่อหายใจออกแม่
อ๋อ
มีเด็กคนนึง เขานั่งแล้วเขาปวดเมื่อยทรมานเขาโมโหเราแทนที่เขาจะพุทโธ ภาวนานรกชัดๆนรกชัดๆอันนั้นคือพอจดจ่ออยู่จุดเดียวนานๆพลังจิตมันจะเกิดเพราะฉะนั้นอย่างในพระไตรปิฎกเนี่ยท่านให้กรรมฐานไว้ตั้ง40วิธีแต่40วิธีที่นอกตำราก็ยังมีมากกว่านี้อีกตั้งเยอะแต่โดยหลักการก็คือสติรู้อยู่กับปัจจุบัน
อ๋อ